5 ข้อห้ามหลังฉีดวัคซีนที่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหมอซันครับคลิปนี้ครับหมอมาบอก 5 ข้อห้ามหลังที่คุณฉีดวัคซีนครับและบอกเลยครับว่าหลายๆคนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ครับแม้กระทั่งคนไข้กับหมอซันเองครับต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ครับหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จนจบครับคุณจะเข้าใจหลักการที่สำคัญที่สุดหลังจากหลายๆคนครับตอนนี้ต้องไปฉีดวัคซีนแล้วแต่คุณไม่เคยรู้ครับทุกคนเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนอย่างดีแต่คุณไม่รู้เลยว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วคุณต้องปฏิบัติตัวยังไงและคุณมีข้อห้ามอะไรบ้างโดยวันนี้หมอซันจะมาแบ่งปันใน5ข้อห้ามนี้นะครับผมเช่นเคยครับเพื่อไม่ให้การคุณคลาดคลิปดีๆครับฝากกด subscribe ที่หมอฟันหมอฝังเข็มนะครับในช่อง YouTube หรือฝากกดติดตามไปที่ดร.ฟันหรือหมอฟันนะครับเวลาหมอฟันมาคลิปดีๆคุณจะได้เห็นเป็นคนแรกๆโอเคเราไปกันดีกว่าหลายคนครับตอนนี้ทุกคนต้องไปฉีดวัคซีนถูกไหมครับเพื่อป้องกันเรื่องของโควิดที่มันระบาดถูกไหมฮะและหลายคนไม่เคยไปรู้ครับเพราะฉะนั้นผมไปข้อเร็วเลยนะไม่เป็นการเสียเวลาข้อที่1ครับสิ่งที่คุณต้องทำคือ ห้าม นวด ห้ามคลึงบริเวณที่คุณฉีดอ้าวหลายคนครับโอ้มันปวดไปฉีดมาใช่ไหมคุณมีปัญหาเรื่องการผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนคือจะมีการปวดนะมีการปวดตึงบริเวณกล้ามเนื้อสิ่งที่คุณส่วนใหญ่ชอบทำอะไรครับไปนวดไปคลึงครับคุณรู้ไหมครับว่าการที่คุณไปนวดไปคลึงไปบีบไปเค้นมันจะทำให้อาการปวดมันมากขึ้น วัคซีนคืออะไรครับวัคซีนคือเป็นสิ่งที่ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อให้เรากระตั้งสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมากระตุ้น immune กระตุ้นภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นทำให้เกิดกระบวนการอักเสบเกิดขึ้น นึกภาพไปแล้วคุณก็เอาใช้นิ้วของคุณหรือใช้ใครคุณมานวดมาบีบคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับกระบวนการอักเสบมันเพิ่มมากขึ้นเพราะคุณไปขี้มันแรง กล้ามเนื้อมันบาดเจ็บอยู่แล้วมันโดนฉีดวัคซีนอยู่แล้วถูกไหมคุณปวดคุณตึงอยู่แล้วไปยิ่งไปนวดมันยิ่งไปเค้นมันทำให้กระบวนการอักเสบมากขึ้น ไม่ดีเลยครับแต่คนส่วนใหญ่ชอบทำเชื่อไหมครับงั้นอันนี้เป็นข้อห้ามข้อที่1ครับ โอเคไหมข้อที่2ครับข้อห้ามข้อต่อไปคือห้ามกินยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ครับ ฟังอีกครั้ง ห้ามกินยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นั่นคือ NSAID นะครับไม่ว่าจะเป็นแอสไพรินอูเฟนนะไดโคฟีแนกนะนาพ็อกเซนนะอาร์คอกเซียซีเบก ต่างๆเหล่านี้ครับเป็นยาในกลุ่ม NSAID หรือยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์อันนี้ครับให้คุณงดกินครับ ในวันที่คุณไปฉีดวัคซีนครับหลายๆคนที่เป็นคนไข้หมอฟันไปหาเรื่องความปวดผมจะบอกทุกคนเลยว่าให้งดยาตัวนี้ครับคำถามว่าเพราะอะไร หลายๆคนบอกว่ายาตัวนี้กระตุ้นให้เกิดการแพ้มากขึ้นบางคนบอกว่ายาตัวนี้ทำให้เป็นลดฤทธิ์ของวัคซีนมากขึ้นเอาจริงๆแต่ไอ้ผลต่างๆนานาแต่เท่าที่หมอฟันได้ปรึกษานะครับได้ดูทางแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขที่เขาบอกมาหลักการคืออย่างนี้ครับทุกคนลองคิดภาพตามคุณฉีดวัคซีนเพื่ออะไรครับ เมื่อกี้ผมเคยบอกว่าละเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน กระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันเกิดขึ้น ถูกไหมกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นเวลาคุณมันจะเกิดกระบวนการอักเสบคุณจะมีการไข้มีการหนาวมีการสั่น นึกภาพว่าหลายคนจะมีผลข้างเคียงแบบนั้นแล้วเราไปกินยาแก้กระบวนการอักเสบคือยาเป็นกลุ่มนี้ กระบวนการอักเสบลดลงเขาเลยเคลมบอกว่ามันอาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันคุณอาจจะกระตุ้นได้ไม่เต็มที่ นะครับมีคนแบบนั้นแต่คุณหมอหลายท่านก็บอกว่าอาจจะไม่เป็นไรถ้าคุณปวดเยอะอาจจะเป็นต้องกิน นะแต่ในวันนี้ที่หมอฟันพูดคือพูดในคนที่คือเป็นปกติ เพราะหลายๆครั้งครับอย่างหมอซันเองตอนนี้ที่หมอซันฉีดยาแล้วมีปัญหาเรื่องมีไข้ขึ้นสูงแล้วก็มีการปวดตามตัวหนักสิ่งที่หมอซันทำไมคือหมอซันกินยาพาราครับผมเองเลยผมกินยาพาราแต่ถามว่าอยากกินบูเฟ่นไหมผมบอกเลยว่าผมอยากกินมากเพราะผมรู้ว่ากินบูเฟ่นปั๊บผมอาการปวดเมื่อยปวดตึงอาการไข้ผมจะลดลงแบบทันทีทันใดเลยแต่ผมรู้ใช่ไหมครับว่าเพราะถ้าคุณแม้มันจะไปยับยั้งกระบวนการที่จะไม่เกิดเรื่องของ ภูมิคุ้มกันขึ้นได้ไม่ค่อยดีนักตามที่หลายๆคนบอกเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง กินได้แค่พาราเซตามอลครับทุก 4-6 ชั่วโมงมันเขาเลยระมัดระวังให้ทุกคนหลีกเลี่ยงรณรงค์ให้ทุกคนหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าสมมติในเคสบางเคสที่จำเป็นต้องกินอันนี้อยากให้คุณปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนที่คุณจะไปฉีดวัคซีนทุกครั้งอันนี้คือหมายเหตุไว้นะครับผมข้อที่3ครับสิ่งที่คุณต้องห้ามต่อไปข้อที่3คืออะไรห้ามออกกำลังกายหนักๆครับ ห้ามออกกำลังกายหนักหลายครั้งครับเวลาคุณฉีดวัคซีนใช่ไหมคุณลองนึกเพื่อเหมือนมันกำลังกระตุ้นวัคซีนมีการภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นร่างกายจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันเกิดขึ้น เอาแน่ๆจริงๆร่างกายมันมีภาวะเพลียอยู่แล้วในตัวโดยส่วนใหญ่ถึงครับว่าบางคนออกไม่ได้รู้สึกอะไรงั้นไม่เป็นไรแต่บางคนออกกำลังกายหนักๆไม่ได้แม้คุณเสร็จคุณไปวิ่งหนักๆไปออกขี่จักรยานหนักๆแบบนี้ทำให้คุณเหนื่อยเพลียอันนี้คือทางการแพทย์จะไม่แนะนำโอเคไหมงั้นหลังจากฉีดวัคซีนคุณจะนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอกินน้ำเยอะๆนะกินยาลดไข้ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการมีไข้แค่นั้นพอนะครับผม ข้อที่4ครับข้อที่4อีกอย่างคือห้ามยกของหนักครับเอาก็เมื่อกี้บอกแล้วมันปวดแขนถูกไหมทุกคนมันปวดแขนนะมันปวดแขนแล้วสิ่งที่คุณไปยกของหนักมันคืออะไรเป็นการกระตุ้นกระบวนการอักเสบให้เกิดขึ้น นึกภาพป่ะถึงแม้คนบางคนบอกว่าโอเคก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากก็สบายดี จริงๆบางทีครับบางทีมันก็อาจจะไม่รู้หรอกเพราะอะไรครับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นเวลามันเกิดเมื่อไหร่ โดยส่วนใหญ่ถ้าอันตรายที่ผมเคยพูดไปแล้วเคยไลฟ์ไปแล้วว่าสิ่ง3สิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยคุณลอง ฟังใต้คลิปนี้นะสำหรับใครที่ไม่เคยยังไม่ฉีดนะฟังใต้คลิปท้ายคลิปนี้ก่อน มันจะบอกว่า มันมีเรื่องของผลข้างเคียง กับเรื่องของอาการแพ้ ผลข้างเคียงมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่อาการแพ้คือสิ่งที่ก็รู้คือคุณจะมีภาวะอะไรคุณจะมีการหายใจหอบเหนื่อย ถูกครับคุณจะมีการหายใจหอบเหนื่อยคุณจะมีการหน้ามืดเป็นลมหมดสติคุณจะมีการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนคุณจะมีผื่นขึ้นอันนี้คือเป็นแพ้รุนแรงจนกระทั่งช็อก ซึ่งโดยส่วนใหญ่มันจะเกิดใน30นาทีแรก โอเคไหมหลังจากนั้น1ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งวัน1วันเต็ม บางคนยังไม่มาไม่พร้อมกันแล้วครับบางคนจะมีไข้ขึ้นบางคนจะมีการปวดเมื่อยบางคนจะมีปวดที่ฉีดบางคนมีการปวดท้องมีคลื่นไส้อาเจียนได้ซึ่งอาจจะมีได้แต่ไม่ได้เยอะมากกว่าตอนแรกเพราะฉะนั้น มันควรจะดีกว่าไหมที่คุณจะกลับไปพักผ่อนกินน้ำมากๆไม่ควรจะไปออกกำลังกายหนักไม่ควรจะยกของหนักแบบนี้เป็นต้น โอเคไหมครับแล้วข้อสุดท้ายครับข้อที่5ครับ หลายคนบอกฉีดวัคซีนแล้วฉันสบายใจละฉันถอดแมสได้ไม่ใช่ไหมข้อที่5ส่วนใหญ่คือเลิกครับ <laughs> เลิกที่จะไม่ใส่แมสอันนี้ไม่ได้ ให้คุณใส่แมสตามปกติครับโอเคไหมให้คุณใส่แมสตามปกติ social distancing เหมือนเดิมหลีกเลี่ยงอาการเหมือนเดิมเฮ้ยหมอซันเนี่ยก็ไปเห็นต่างประเทศเขาถอดแมสได้แล้วไม่ต้องคำถามตอนนี้คุณรู้ไหมว่าวัคซีนที่เกิดมาเขาเกิดมาเพื่ออะไร เขาเกิดมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด morbid mortal หมายความภาษาทางทั่วไปคือว่า ลดโอกาสในการที่คุณต้องนอนโรงพยาบาลลดโอกาสในการที่คุณต้องติดเชื้อเข้า ICU ลดระบาดในการเสียชีวิตแต่ไม่ได้ลดโอกาสในการติดเชื้อ นึกภาพไหมโอเคมันอาจจะลดโอกาสในการติดเชื้อได้ในบางคนแหละแต่ว่า คือหลักการของวัคซีนที่ออกมาเขาออกมาแบบนั้น เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคุณฉีด แล้ววันนี้คุณจะไม่ได้เป็นโควิด ไม่ใช่ มันมีโอกาสเป็นได้เพราะอะไรครับบางทีเชื้อมันกลายพันธุ์บางทีเชื้อมันเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนหน้าตาวัคซีนที่คุณฉีดอาจจะป้องกันตอนนี้ในวันนี้ได้แต่ในพรุ่งนี้อนาคตมะรืนนี้หรือใน1ปีข้างหน้า2ปีอาจจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้โรคมันยังระบาดอยู่โรคมันยังกำเริบอยู่โรคมันยังมีเยอะอยู่ยังไงการใส่แมสการสวมหน้ากากการโซเชียลดิสแทนซิ่งทั้งที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องทำเหมือนเดิม นึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นบางคนบอกไปเห็นตัวอย่างต่างประเทศเดี๋ยวก่อนตอนนี้ประเทศไทยไม่ถึงจุดนั้นโอเคไหมตอนนี้ประเทศไทยเรายังไม่ถึงจุดนั้นนะแต่ถามว่ามีโอกาสไหมก็คงมีโอกาสเป็นไปได้แหละเพราะมันมีเขาทำให้เห็นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็เลยจะมาบอก5ข้อห้ามที่คุณต้องห้ามทำนะห้ามทำหลังที่คุณฉีดวัคซีน ถามว่าต้องทำอะไรล่ะหมอซันก็ง่ายนิดเดียวครับหลังจากที่คุณไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคุณกลับมาคุณก็พักผ่อนมากๆนะกินน้ำเยอะๆนะกินน้ำเยอะๆกินน้ำคือกินน้ำปกติแหละนะครับบางคนที่มีไข้กินน้ำเยอะๆหน่อย นะแล้วก็กินยาลดไข้บางคนที่มีไข้แล้วก็สังเกตอาการวันหนึ่ง2วันถ้าไม่มีปัญหาอะไรไม่ควรยกของหนักไม่ควรออกกำลังกายอย่างหนัก ใส่แมสอะไรเหมือนเดิมแล้วก็เลี่ยงยา พวกนี้ก็กลับไปภาวะปกติได้แล้ว นึกภาพอะครับเนาะแล้วอาการอื่นที่คุณต้องสังเกตในมันพบเป็น rare item นั่นคืออาการคุณจะมีการอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดกลืนลำบากไอ้พวกนี้เป็นอาการที่คุณต้องสังเกตซึ่งมันพบได้เหมือนกันแต่น้อยมากๆที่งานวิจัยของประเทศอังกฤษ โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน นะครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาให้หน่อยใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาหน่อยเพราะฟันของนั้นตั้งใจออกมาที่จะแบ่งปันในข้อนี้เพราะหลายๆคนยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ หมายเหตุครับสำหรับคนที่เป็นปัญหาเรื่องของกระดูกเส้นอันนี้ขอพูดถึงคนไข้ตัวเองหน่อยนะฟังคลิปนี้แล้วคุณฟังคลิปนี้จนจบ ยาแก้ปวดตัวอื่นคุณไม่ต้องหยุด คุณยาแก้ปวดที่เมื่อกี้หมอซันบอกคือยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือ NSAID โอเคนะครับไม่งั้นเดี๋ยวความปวดของคุณจะกำเริบขึ้นอย่างแน่นอน นะครับหลายคนให้หมอซันหลายคนเจอแล้วนะที่ไปกินยาแก้ปวด ต้องพูดในสิ่งที่ตัวเองเชี่ยวชาญนิดนึงนะแล้วไปกินยาแก้ปวดแล้วอยู่วันนี้เชื่ออ๋อหยุดเลยหยุดเลยปรากฏอาการเด้ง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 เลยกลัวมาก อันนี้ไม่ใช่โอเคนะครับเคลียร์นะครับทุกคนนะครับเช่นเคยครับเพื่อไม่การที่คุณพลาดคลิปดีเวลาหมอซันออกมาทำคลิปนะครับฝากกด subscribe ได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มในช่อง YouTube สามารถกดติดตามได้ที่ดร.ซันหรือหมอซันนะครับในช่องของ Facebook แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ฝากตั้งแต่5ข้อห้าม ในการที่คุณต้องห้ามทำในคุณไม่ฉีดอันที่1คือโทรกันอีกครั้งครับอันที่1คืออย่านวดคลึงแรงๆบริเวณที่คุณฉีดอันที่2คืองดยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์อันที่3คือ งดออกกำลังกายหนักอันที่4คืองดยกของหนักและอันที่5คือเลิกการใส่แมสอันนี้ไม่ใช่สุดท้ายคุณต้องใส่แมสเหมือนเดิม นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนนะครับบ๊ายบาย